ก็กราบสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องสล็อตลอเรนนะคะ ทุกคนวันนี้ลอเรนจะพาทุกคนมาเล่นเกม Mr. Hallow-Win นะคะ คุณฮาโลวีนนั่นเองทุกคนก็ไปเล่นกันเลยดีกว่าเนาะ วันนี้นะคะลอเรนพกทุนมาที่ 3,700 นะ จะเล่น bet สัก 90 บาทก่อนนะทุกคนกด auto play นะ auto play ไปกดเทอร์โบไป 1,000 รอบนะทุกคน นี่เอาหน้ารอเรนไว้ข้างบนดีกว่าไหม ไว้ข้างล่างนี่แหละ <laughs> เกมนี้นะทุกคนมันจะเป็นเกมที่แบบว่า โหดอยู่นะ เอาเรื่องอยู่อ่ะ พอเข้า free spin อ่ะ ถ้าฟักทองอยู่เยอะมันจะได้เรื่องอ่ะ มันจะแบบบึ้มบึ้มอ่ะทุกคน โอ้โห อุ้ยเนี่ย อ๋อ ข้างนอกตอนยังไม่เข้า free spin ถ้าเกิดเขาเสกให้ มันก็จะได้อ่ะทุกคน มือน่าจะแพงสุดนะทุกคน มือแล้วก็หัวกะโหลกอย่างเงี้ย ถ้าเสกเป็นมือก็คือรวยแล้วอ่ะ แค่นั้นแหละ โอ้โห สำหรับวันนี้นะคะเรา อุ๊ย เข้าแล้ว เข้าเร็วจัด สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากเล่นตามลอเรนนะ ก็สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ วันนี้ลอเรนเล่นอยู่ที่ Megagame 65 นะคะทุกคน ดูซิมันจะเป็นไง อู้ฟักทองน่าจะมาอีก มา2ตัวเองเหรอ มาอีก มาอีก เอ้ย ไม่มาวะทุกคน นางไม่มาวะ โอ้โห อย่างนี้ก็เกลือดีมาแค่2ตัว อุ้ย มาอีกสัก2ตัวมา โอ้โห เดี๋ยวรอบสุดท้ายแล้วทุกคน โอ้โห มาทำไมตอนนี้ มาทำไมตอนนี้ อือหือ ทุกคนว่ารอเรนเปลี่ยนทรงผมดีไหม เผื่อทุกคนจะเบื่อ ทรงผมทรงนี้ เดี๋ยวรอเรนไปเปลี่ยนทรงผมเอาละกันนะ โอ้โห โอ้โห โห เข้าอีกสักรอบไป เข้าน้อย เดี๋ยวถ้าแบบว่า ถ้าทุนเราเพิ่มขึ้นเราจะเปลี่ยนเบ็ดนะทุกคน เมื่อกี้มันเข้าไม่จุใจว่ะทุกคน ขาดตัวเดียวเองเมื่อกี้ งอเงียวเองเมื่อกี้ โอ้ทุกคน อุ้ย โอ้นึกว่าจะเสกเป็นมือ เท่าไหร่ เท่าไหร่ครับนี่ 540 ได้อยู่ เบ็ด 90 เกมนี้นะ เราเรียนว่าเล่นเบ็ดสูงๆอ่ะ มันโอกาสแตกเยอะดี โอ้โห อีกตัวเดียว อ๋อ โอ้โห สำหรับวันนี้นะคะทุกคนรอเรนก็เล่นตามกลุ่ม Golden Time เช่นเคยนะคะทุกคน กลุ่ม Golden Time เขาจะมีเวลาตารางบอกตารางเวลาการแตกบอกนะคะว่าแบบ ช่วงเวลานี้เกมไหนแตกดีนะทุกคนก็ สำหรับใครที่อยากเข้านะคะ ก็สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ กดเข้าไปเลยทุกคน อุ้ยเข้าแล้ว <gasps> ได้เลิกเปลี่ยนเบ็ดไหมคะเนี่ย โอ้โห ฟักทองมาหน่อย ตัววายมาหน่อย โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ ไม่มาเลยเหรอ อะไรเนี่ย โอ้โห มาทำ ตัวเดียว ตัวเดียวทุกคน ดี สวยมากค่ะทุกคน เข้ารอบนี้ 465 ได้อยู่ ดีกว่าได้หลักสิบนะ เปลี่ยนเบ็ดดีกว่าทุกคน เปลี่ยนเบ็ด105 บาทเลย ไม่รอแล้ว กดเทอร์โบไปเช่นเดิมนะคะทุกคน 1,000 ตา อุ้ย อุ้ยมือเนี่ยเห็นป่ะมือแพงจัดเลย โอ้โห ขาดไอ้นี่ช่องแรก หัวกะโหลกกะโหลกกะลา โอ้โห เข้าเบ็ด105 บาทนี่น่าจะแตกเยอะอยู่นะ อุ้ย เข้าแล้ว อุ้ยทุกคน อันนี้รอบที่3แล้วนี่ว่า อุ้ย เข้าไวจัด เขาให้อยู่เด้นี่ โอ้โห โอ้โห โคตร โอ้โห 1,800 เป็นไงทุกคน บอกแล้วมือแพง ฟักทองมาอีก 4 ตัวสวยจัด สวยจัดจัดเลย เท่าไหร่ 840 โห คือมันเข้าเยอะแบบเนี้ยทุกคนยังไงมันก็แบบเหมือนได้ทุกตา เหมือนมันไม่วืดอะ ได้นิดได้หน่อยก็ได้ ไม่หมุนฟรีอะทุกคน ฟักทองมาอยู่ช่อง1ช่อง2ช่อง3เลยสิ ตรงนั้น มาอยู่หน้าหน้าหน่อยลูก อุ้ย มือแพง มือแพง อู้ ลั่นไปเลยช็อตนี้ โอ้ 1,300 ได้อยู่ เท่าไหร่ โอ้ 5,800 คืนทุน คืนทุน กำไรนิดหน่อย ไป เพิ่มเบ็ดนะทุกคน กด auto play ไปเช่นเคย โอ้โห เท่าไหร่พันไหมโอ้600อุ้ยเท่าไหร่เนี่ยมือแพงด้วย900อือหือ อือหือ มาหน่อย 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 ธรรมดา <laughs> ไม่ใช่ อุ้ยขาดมือช่องแรก อือหือ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมหมุนแบบเมื่อกี้ล่ะ เมื่อกี้เป็นไรหมุนทำไมหมุนอย่างนี้วะ ทำไมหมุนอย่างนี้อะ หมุนน่ากลัวจังวะ โอ้ อีกสักรอบมา เข้าหน่อย อุ้ย นึกว่าจะเข้า เอาหน่อย เอาหน่อย อีกสักนิดมะ อีกสักรอบมะ เฮ้ย ตังค์จะหมดแล้ว จะกลับไปเท่าทุนแล้วนะ เฮ้ย เงียบกริบเลยอ่ะทุกคน หรือเบ็ดมันสูงไปวะ อุ้ยเนี่ยเห็นป้ามันจะเสกให้อ่ะทุกคน ยังไงแม่ อ๋อทุกคนสำหรับใครที่อยากไปทดลองเล่นนะคะ อยากทดลองเล่นเกมนี้หรือเกมอื่นๆที่รอเรนเคยเล่นให้ดูนะ ก็สามารถเข้าไปทดลองเล่นได้ที่ Megagame 65 นะคะทุกคน ภายใน Megagame 65 นะ เขาจะมีทดให้ตัวทดลองให้ทุกคนได้ทดลองเล่นน่ะ เยอะเลย โห สวยดิ มีหลายเกมมากๆ มีแทบทุกเกมอะทุกคน ก็เข้าไปทดลองเล่นได้นะ โอ้โห ทุกคน ไม่ใช่แล้วแบบนี้มันไม่ใช่แล้ว แปลกๆแล้ว ยังไงเนี่ย เฮ้ย เกมเงียบ <laughs> เกมเงียบปะเนี่ย เกมเงียบ เกมวืดปะเนี่ย ยังไงเนี่ย โอ้โห บ้าบอคอแตก ที่สุด มากๆ ทุนยุบแล้ว ทุนหายกำไรหดแล้วทุกคนตอนเนี้ย เฮ้ย แปลกๆนะ แปลกๆนะเนี่ย โอ้โห โอ้โห มาหน่อย อีกนิดนึง มาหน่อย อึ๊บ เอ้ย สวย 1,080 โอ้โห ขาดตัวเดียวเมื่อกี้ โอ้ทำไมไม่เสกเป็นมืออ่ะ น่าเสียดาย น่าจะเสกเป็นมือสักหน่อย อยากเห็นมือบึ้มๆอ่ะ นางไม่เข้าเลยว่ะทุกคน โอ้ หัวใจเท่าไหร่720โอ้โหแทบทุกช่องเลยเนี่ย ตัวถูกจัด ตัวถูก ค่าตัวน้องถูกจัดเลยหัวใจเอ้ย โอ้โหขาดไอ้นั่นช่องเดียว เอาเดี๋ยว เซ็กนึกว่าจะเป็นมือ แมงมุมไม่เอา เอามือ อยากได้มือ โอ้ โอ้ เดี๋ยวก่อนหยุดยาวเลยนะเนี่ย กริบมาสักพักหนึ่งแล้วนะ จะไม่ให้หน่อยหรือ หมาน้อย โอ้โห Mr. Hallow-Win ไอ้ฟักทอง ไอ้หัวฟักทอง โอ้โห โอ้โหในช่องหลังวะ ไอ้หัวฟักทองมาหน่อย หัวฟักทองเอาหน่อยเร็ว อุ้ยเข้าแล้ว กดเทอร์โบจนมองไม่เห็นเลยว่าเข้าแล้ว อุ้ยเบ็ด120ทุกคน ฟักทองมาอีกมา ฟักทอง ฟักทองเอาอีก ฟักทองมาอีก อุ้ย โอ้โห โคตรเอา โคตรเอาอะ ฟักทอง5ตัว หู ถ้าเข้าอีกสักรอบน่าจะอุ้ยอุ้ยฟักทองเยอะจัด6ตัว โหรอบสุดท้ายมาข้างหน้าหน่อยมาข้างหน้าหน่อยอุ้ยสวย เท่าไหร่เนี่ย 1,900 เอ้ยสวย โอ้โหทุกคน ได้หยุดปะเนี่ย ได้หยุดปะเนี่ยอุ้ยอุ้ยเข้าอีกแล้ว อะไรเนี่ยเพิ่งออกแล้วเข้าโอ้โหสวยจัด เข้าโคตรบ่อย เบ็ด120อะเข้าโคตรบ่อย ฟักทองมาหน่อย เออ3ตัวก็ยังดี โอ้โหทุกคนออกจากนี่มีได้หยุดนะแต่หน้ารอเรนเป็นอะไรก่อนเมื่อกี้ หน้าค้างเหรอคะ โอ้โหแตกหมื่นแล้วแม่หยุดสิจังหวะเนี้ย มาแค่3ตัวก็ดีใจแล้วนะจังหวะเนี้ยมันเข้าติดกันเลยอ่ะทุกคนโคตรสวย ไม่เคยเข้าติดกันอย่างนี้เลยว่ะอุ้ยฟักทอง <gasps> สวยจัด โอ้โห อุ้ย5ตัวแล้วทุกคน โอ้โห2รอบนี้น่าจะไม่วืดนะเพราะฟักทองมันมาเยอะจัดๆอ่ะเนี่ยไม่วืดแล้ว โอ้โห อุ้ย600รอบสุดท้ายมาอยู่ข้างหน้าหน่อยเร็ว อุ้ยกระจายสวย เท่าไหร่600ได้ อุ้ย แตก 13,000 แล้วทุกคน 4,600 สวยหยุดดีจังหวะเนี้ย ใครไม่หยุดรอเลนหยุดนะ หยุดไปสิปัดเศษกันละกัน โอ้โห ปัดยังไงให้แตกงงปะ <laughs> อุ้ย อุ้ย 14,000โอ้โหพอหยุดเลิก44 บาท ปัดดีไหมทุกคน โอเคทุกคนสำหรับวันนี้เราเรียนคงพอแล้วพอแล้วพอจริงๆโอ้โหมันเข้ารัวๆเลยว่ะทุกคน scatter โอเคทุกคนสำหรับวันนี้เราเรียนก็ไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูเราเรียนก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนสำหรับใครที่ อยากให้รอเรนเล่นเกมไหนนะคะก็สามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้เลยนะคะเดี๋ยวรอเรนจะมาเล่นให้เบิ่งเด้อไปละบ๊ายบาย